มาเดี๋ยว
บอกว่าไปเข้าห้องน้ำ
เฮียตายวะ โอ้ย อืมเฮีย ยึดมากแรงจังหวะไอ้สัตว์
บอกเหนื่อย
อะไร
แล้วบอกเหนื่อย
เหนื่อยอื่นปะ
โอ้มังกรจะตายแล้วเฮีย
ผมก็เล่น story ครับผม
พี่ชายถ้าตายถ้าจะตายเราบวกกันให้ตายเลยครับพี่ พี่ชายไม่ต้องหนีใครวะ จง ไอยพี่อย่าตีน้องผมผมขอพี่พี่ตีผมคนเดียวน้องผมไม่มีอาวุธน่ะ เว้ย พี่อย่าไปตีน้องบอกว่าตีกับผมนี่พี่จะเก่งกับคนไม่มีอาวุธทำไมอ่ะ โอ้พี่ปิงมากเลยอ่ะพี่รีเน็ตก่อนก็ได้ปะพี่พี่รีเน็ตก่อนก็ได้ พี่ชายอย่าหนีนะพี่พี่ชายหนี แล้วเกิดผมตายผมตายเลย เอาเล่นแบบบวกเลย โอ้ยเชี่ยดาบพี่แรงจังวะ โอ้โห ทีละคนก็ได้พี่ชาย ตายวะ
ไอเอ็มอะนะ
เออเอ็มอะ
มันน่าจะลบแล้ว
ไอเอ็มก็หาย แล้วก็ไอปิงคงยังอยู่
มันปิ่งอย่างไว้ฮะ
ไอ้ไผ่บอกมันจะกลับมาเล่นแล้วไอ้พี่ของไอ้ไผ่มันโทรมามาบอกรักนะจุ๊บจุ๊บ
ตัวพี่วาร์ปจังแต่ได้อยู่
มีมีดาบปะ
มี
โอ เค
เล่น story ปิดบ้านค่ะ
ถามใครอ่ะ
ถามหนูอะ
เอ้า เอ้าแก๊งผมมี แก๊งผมมีตอรี่เหรอ
เปล่าถ้าเกิดมีเรื่องอะ
อ๋อ
นี่ตัวพี่วาร์ปมากเลยอะ
ผมน่าจะแบบไม่ค่อยมีเรื่องหรอกเพราะเป็นสายฟาร์มด้วย
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหล่อ โอ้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 เฮ้ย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 มันเปิดกูเปิดทำไมเนี่ย ไอ้ยน้องมีเรื่องอะไรกันเนี่ยกูยังไม่รู้เรื่องเครียดเลยยี่ใจเย็น
ทำอะไรไว้มึงทำอะไรไว้มึงเห็นลูกโตมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ทำอะไรเลยกูไม่รู้เรื่องเนี่ยลูกแก๊งกูมาทำอะไรมึง
ปลาเผางัดหน้าแล้วเว้ย
เฮ้ยมึงบอกกูก่อนมึงบอกกูก่อนมีเรื่องเครียดอะไรกันจะมาตีกูเนี่ย ไอ้โด่งน้องบอกกูดิน้อง
ตีก่อนแล้วค่อยคุยใช่ปะเกียร์
ผมตายไหมเนี่ย
โอเค
ก่อน แกมาผมกะเทียเจ้าไป ต้องสาราคำว่า ให้จำอายในนามผู้มาส่งทาง ให้มาสู่เคียงโจ้เพียงจวกแล้ว สิบ่ติดต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพอทางใหม่ อักกันซา เด้อนา เอพวกมึงแม่งโคตรกระจอกแค่กูเดินผ่านมึงก็ตายเป็นกองอัศวินไม่ต้องมีปืนคาตานะมึงก็ล้มทั้งยืน กูจะตายกูจะตายยา เฮึบ
พวกมึงแม่งโคตรกระจอกคาตานาพูดคุณล้มทั้งยืน
เฮึบ เฮึบ เฮึบ
ไปบ้านพังมาแล้ว
ปีนแป๊บปีนแป๊บตีไม่โดนตีไม่โดน เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
เอ้า ไอ้เหี้ยเหนียวบ้าน ไอ้เหี้ยซีซีทำเหี้ยอะไรอ่ะซีซีทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเสี่ยว ซีซีทำเหี้ยอะไรอ่ะ โชว์ล่าไปอ่ะนะมึงไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวเสี่ยวไอ้เหี้ย สันดานไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนรก ทำอะไรอ่ะเป็นไรเป็นไร ลิ้นไก่มึงสั้นเหรอไอ้เหี้ย เป็นไรเป็นไรเป็นไรทำตัวสำรอกขี้จัดเลยไอ้สัตว์
ว่าไงนะครับ
เออร้องเพลงให้ฟังเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแพร่มเพลงอะไรไม่รู้อ่ะ
ร้องไม่เป็นนะ
เสียงโคตรแก่เลยเหี้ย เสียงเหมือนพ่อกับแม่มึงตายเลยไอ้เหี้ย